ไม่ทราบวันเดือนและปี มีการระเบิดขึ้นจนได้จนสั่นสะเทือนไปทั้งตึก ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ยืนยันตัวบุคคล
ฉันต้องขังตัวเองไว้ที่ห้องนี้ก่อน
ก็ไม่ได้หวังนักหรอกว่าเจ้านี่มันจะช่วยฉันได้ แต่แต่ว่านะ เวลาของฉันก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ก็คงกลายเป็นแบบคนอื่นๆนั่นแหละ ตัวฉันเองตอนนี้นะ
โถ่เอ้ย ฮะ ฮะ
ไม่ทราบวันเดือนและปี
พระเจ้าช่วยดูนี่สิ อ๋อมันได้ผลกว่าที่คิดฮะ
ชื่อตัวอย่างทดลองเคใช้ได้ผลอย่างนั้นเหรอ เออ อ่าฮะ จะยังไงก็ช่างมันเถอะยังไงฉันก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ ถ้าเป็นร่างกายแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าและหน้ากากยังได้เลยมั้ง ฮะ ฉันเกือบจะทำตัวเองพลาดซะแล้ว ถึงตัวฉันเองจะดูเหมือนพวกมันก็ตามแต่ตัวฉันเองยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่
<laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปทั้งนั้นแหละ <laughs> มีสิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่ฉันอยากจะเปลี่ยนก็คือ
เปลี่ยนให้มันดีขึ้นกว่าเดิม